ก็เธอรู้ดี ว่ามีฉันอยู่ อยู่มาก่อนเขาก็คงจะรู้อยู่เต็มใจ
ก็ใคร รักเธอ มากมายเท่าไร
ให้ตายแทนได้แล้วเธอคงรู้อยู่เต็มอก
มีให้กันจนหมดไม่เคยคิดเหลือเฟือใจไว้ให้ใคร คนอื่น
ใจฉันมีแต่เธอ
ยังไม่พอยังเปลี่ยนใจคิดเป็นอื่น
ให้เขามายืนอยู่ในหัวใจ ปล่อยให้มือที่สามเข้ามาแทนเข้ามาแทนที่ฉัน ง่ายได้ ไม่ยอมมองกลับหลัง ย้อนไป ว่าเคยมีใคร กลับมองมือที่สามว่าดี ให้แทนที่ ในหัวใจ เมื่อมันมา เจียตาย ทำกันได้ลง มีให้กันจนหมดไม่เคยคิดเหลือเผื่อใจไว้ให้ใคร คนอื่น ปล่อยให้มือที่สามเข้ามาแทนเข้ามาแทนที่ฉัน ง่ายได้ ไม่ยอมมองกลับหลัง ย้อนไป ว่าเคยมีใคร กลับมองมือที่สาม ว่าดี ให้แทนที่ ในหัวใจ เคยมัน เคยมันไม่เจียนตาย ทำกันได้
ลง ปล่อยให้มือที่สามเข้ามาแทนเข้ามาแทนที่ฉัน ง่ายได้ ไม่ยอมมองกลับหลัง ย้อนไป ว่าเคยมีใคร กลับมองมือที่สามว่าดี ให้แทนที่ ในหัวใจ คนเคยมันหา
ครับผมก็ต้องขอสวัสดีพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนที่อยู่ณที่นี้แล้วก็ ที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับก็ในเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ พวกเราทุกคนนะครับก็ขออวยพรให้กับทุกๆคนนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนด้วยนะครับ
ก็คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะครับขอให้เจริญยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณมากครับ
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 ยิ้มไว้โลกจะแตกก็ยิ้มไว้ทำไมต้องไปกังวล ยิ้มไว้ฟ้าถล่มก็ยิ้มไว้ไม่มีอะไรกังวล วันนี้พวกเรามาพร้อมหน้า แชร์ความสุขกันทุกคน
มาสนุกปลดความทุกข์จากหัวใจ
เรื่องที่คาอยู่ในใจเรามัวกลุ้มไปก็ไม่มีประโยชน์
ใช่ยิ่งคิดยิ่งทุกข์ใจ อยู่ทำไม ยิ่งทำให้ใจมันเร่าร้อน
พักสักวันพักผ่อนพักให้ใจได้ลืมเรื่องราวทุกอย่าง
ที่มัน ไม่น่าคิด
พักสักวันพักผ่อนมาเติมพลังให้หัวใจก่อน
พวกเราต่างรักและเป็นห่วง
ยิ้มไว้โลกจะแตกก็ยิ้มไว้ทำไมต้องไปกังวล
ยิ้มไว้ให้มันแตกไป
ยิ้มไว้ฟ้าถล่มก็ยิ้มไว้ไม่มีอะไรกังวล
หมดแรงกายไม่เป็นไร เพียงนอนหลับไปแปดถึงเก้าชั่วโมง ตื่นขึ้นมาก็แข็งแรงหากแรงใจอ่อนแรงลง มันคงไม่ดีเลยแน่นอน พักสักวัน พักผ่อนให้ใจได้ลืมเรื่องราวทุกอย่าง ที่มัน ไม่น่าคิดพักสักวัน พักผ่อนมาเติมพลังให้หัวใจก่อน พวกเราต่างรักและเป็นห่วงยิ้มไว้โลกจะแตกก็ยิ้มไว้ทำไมต้องไปกันยิ้มไว้โลกจะแตกก็ยิ้มไว้ให้มันแตกไปยิ้มไว้ฟ้าถล่มก็ยิ้มไว้ไม่มีอะไรกันยิ้มไว้ฟ้าถล่มก็ยิ้มไว้ให้ถล่มไป พวกเรามาพร้อมหน้า แชร์ความสุขกันทุกคน มาสนุกปรับความทุกข์จากหัวใจ ยิ้มไว้โลกจะแตกก็ยิ้มไว้ทำไมต้องไปกันยิ้มไว้โลกจะแตกก็ยิ้มไว้ให้มันแตกไปยิ้มไว้ฟ้าถล่มก็ยิ้มไว้ไม่มีอะไรกันยิ้มไว้ฟ้าถล่มก็ยิ้มไว้ให้ถล่มวันนี้พวกเรามาพร้อมหน้า แชร์ความสุขกันทุกคน มาสนุกปรับความทุกข์จากหัวใจยิ้มไว้โลกจะแตกก็ยิ้มไว้ทำไมต้องไปกันยิ้มไว้ ยิ้มไว้ฟ้าถล่มก็ยิ้มไว้ไม่มีอะไรกันยิ้มไว้ วันนี้พวกเรามาพร้อมหน้า แชร์ความสุขกันทุกคน มาสนุกปรับความทุกข์จากหัวใจยิ้มไว้โลกจะแตกก็ยิ้มไว้
ว่าเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากครับขอบคุณนะครับศิลปินจากค่าย อาร์ เอส Promotion นะครับมาบอกพวกเราไว้ว่าเราต้องยิ้มไว้ก่อนนะครับต้องยิ้มไว้น่ารักมากครับมีอวยพรปีใหม่สักนิดนึงครับ
ค่ะก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆนะคะ
อืม
ก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างนะครับ
อืมคิสเลยนะจ๊ะ
ครับ สุขสันต์วันปีใหม่ครับ
ครับสุขสันต์กันทุกๆคนนะครับเราจะพักกันนี้สักครู่หนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการเราสักครู่เดียวครับ จริงๆแล้วบรรดาศิลปินนักร้องนักแสดงที่อยู่บนเวทีนี้ถ้าจะให้อวยพรปีใหม่กับท่านผู้ชม ทุกๆคนก็คงจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมครับ เราเองก็คงจะต้อง ไม่เอาไม่พูด อัญเชิญ เพลงพระราชนิพนธ์เพลงนี้มาเป็นเพลง ที่ส่งความสุขให้กับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวนิดนึงนะครับตัดค่าตัวพวกที่มันมาฉีดฉีดผมนะครับให้หมดเลยนะครับคุณอุ้ยครับขอเชิญคุณอุ้ยครับคุณรวิวรรณจินดาจะเป็นต้นเสียงเพลงนี้ให้กับเราครับ พรปีใหม่ครับ
เป็นแมงมุมไปหมดแล้ว
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาพวง ชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาพวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้เจ้าไทยล้วนมีโชคชัย ให้ พวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนรื่นรมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ขอชาวไทยจงสวัสดี จงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่วันนี้ ให้ สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เถิด ปีนี้ไม่ว่าท่านคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมดังที่ท่านหวังไว้นะครับ ท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนรื่นรมไม่สมฤทัย ให้ยิ่งยิ่งในวันปีใหม่ ขอเจ้าไทยจงสวัสดี ตลอดปียอมมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ เสมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ สวัสดีปีใหม่ครับขอให้มีความสุขมากๆครับคิดอะไรก็ขอให้ได้อย่างนั้นหวังอะไรก็ขอให้เป็นไปตามหวังทุกอย่างครับขอให้โชคดีตลอดไป โรคร้ายร้ายหายไปหมด มีแต่ความโชคดี ในชีวิต อยากจะได้อะไรก็ขอให้ได้นะครับ เกษมเปรมปรี นี่นะมึงนี่นี่นะนี่นะมึงนี่นะนี่นะ ได้ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ โชคดีปีใหม่คิดอะไรก็ขอให้ได้อย่างนั้นขอให้สมหวังตลอดไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับอะไรก็ตามที่อยากจะได้ก็ขอให้ได้ไปเลยขอให้สมหวังทุกอย่างเลยนะครับขอให้สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านตลอดไปเลยครับด้วยความปรารถนาดี จากรายการทไวไลท์โชว์ครับ ตัดค่าตัวเป็ดครับท่านผู้ชมตัดค่าตัวเป็ดเชิญยิ้ม ในเรื่องในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไป สวัสดีวันปีใหม่ ทุกคืนจงให้สมฤทัยให้สมฤทัยให้สมฤทัย ขอชาวไทยจงสวัสดีจงสวัสดี จงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ไม่มีทุกข์สุขเกษมเป็นปรี สวัสดีวันปีใหม่